สวัสดีครับพบกันนะครับกับช่อง Ton Stock นะครับคลิปนี้ผมจะมาไล่ตอบคำถามถึงคิวของหุ้น KWM นะครับซึ่งก็ทำถึงเข้ามานานแล้วนะครับเพิ่งได้มีเวลาได้ตอบนะครับ ถ้าท่านไหนต้องการที่ถามปุ๊บตอบปั๊บนะครับลัดคิวได้เลยก็ สนับสนุนช่องเข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวผมจะรีบตอบให้ก่อนเลยนะครับเป็น priority แรกนะครับแล้วก็ที่เหลือเราค่อยมานั่งไล่นะครับทีละคลิปทีละคลิปไปเรื่อยๆนะครับซึ่งท่านไหนต้องการความรวดเร็วก็ นะครับเป็นสมาชิก VIP กันเข้ามานะครับโอเคครับนี่ก็คือคลิป KWM เรามาดูกันเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่ง KWM ก็คือ KW Metal Work จำกัดมหาชนนะครับ ชื่อมันก็น่าจะเป็นกลุ่มเหล็กนะครับ Metal หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตรงนี้ก็คือ4บาท52วันนี้วันที่8นะครับ ลงมา8ตังค์นะครับ 1.7% จากนั้นผมก็มาดูหัวข้อข่าวนะครับซึ่งก็พยายามหางบการเงินนะครับเพื่อดูงบ แล้วก็กดเข้าไปดูนะครับ ซึ่งก็ถือว่าดีขึ้นนะครับจาก 0.06 นะครับเป็น 0.1 นะครับเพราะฉะนั้นพื้นฐานคูณด้วย PE 10 เท่าเราก็จะได้พื้นฐานที่1บาทนะครับเพราะฉะนั้นคิด กลมๆเลยนะครับ1บาทพื้นฐาน ตอนนี้ราคา4บาท50โอ้โหสูงกว่าพื้นฐานนะครับนี่คือจุดหนึ่งที่เราต้องระวังนะครับ จากนั้นผมก็ไปดูอีกนะครับ โอ้โห PE ก็44 เท่านะครับ Price per book เองก็5เท่านะครับ Market Cap 1,900 ล้าน นะครับถ้าดูเรโชต่างปันผล 1.5 ก็ถือว่าแพงนะครับ ทุนเจ้ามือก่อนเข้าตลาดก็50 ตังค์นะครับ แล้วก็ดูธุรกิจเขาทำอะไรนะครับ เกี่ยวกับ อุปกรณ์ทางการเกษตรนะครับ ใบพานนะครับเกี่ยวกับ พวกพานไถต่างๆนะครับก็ เกี่ยวกับเหล็กนะครับ Metal Work จำกัด นี่ก็คือธุรกิจของเขานะครับ นี่คือ คร่าวๆนะครับจากนั้นผมก็ไปดู คำอธิบายธุรกิจนะครับประกอบธุรกิจจัดจำหน่ายอุปกรณ์สำหรับการเกษตรได้แก่ใบพาน โครงพานนะครับใบเกลียวลำเลียง แล้วก็ใบดันดินนะครับก็ถือว่าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ก็ free float เองก็โอเคนะครับ free float ก็ รายย่อยถือน้อยนะครับมีเจ้าใหญ่ถืออยู่ 50% นะครับคุณเอกพันธ์ และคุณเอกพันธ์เองก็เป็นประธานกรรมการก็คือเป็นหุ้นที่มีเจ้าของนั่นเองนะครับพูดง่ายๆแล้วก็ โอ้โห สินทรัพย์เองมี475ล้านนะครับ Market Cap 1,900 เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ ผมมองว่ามันก็ แพงไปนะครับแพงไป นะครับมากกว่าสินทรัพย์ ประมาณ 4-5 เท่านะครับเพราะฉะนั้นพื้นฐานผมมองไว้ที่1บาทนะครับ1บาท ขึ้นไป4บาทกว่านี่คือ เชื่อว่า สูงพอสมควรนะครับสูงพอสมควร แล้วก็ ไปดูรายละเอียดนะครับ หนี้สินเองก็ถือว่า70กว่าล้านก็ถือว่าไม่ได้ น่ากลัวนะเพราะว่าเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับจาก49ล้าน แล้วกำไรสะสมเองก็ถือว่าดูดีนะครับ งบเองก็ไม่มีอะไรผิดปกติเท่าไหร่นะครับก็คือยังคงปกติ สินทรัพย์รวม300หนี้สินสภาพคล่องก็โอเคนะครับ สภาพคล่องโอเค รายได้เองก็ถือว่าเพิ่มขึ้นนะครับ ต้นทุนลดนะครับมันก็เลยทำให้กำไรต่อหุ้นดูดีทีเดียวนะครับ จาก6ตังค์เพิ่มมาเป็น10ตังค์นะครับเพราะฉะนั้นพื้นฐาน1บาทหุ้นตัวนี้นะครับ1บาท โอ้แต่ ขึ้นมานะครับ PE ก็40กว่าเท่านะครับทีนี้ ถ้ามองพื้นฐานแล้วก็คือแพงแต่ถ้าเรามองจากกราฟครับโอ้โหน่ากลัวครับ นะครับน่ากลัว คนที่ทุน1บาทนะ พร้อมที่จะขายได้ทุกราคาได้โอ้โหนะครับ แล้วก็ indicator ต่างๆนะครับ มันโค้งนะดูดิครับปักลง เพราะฉะนั้นโอ้โหด้านล่างนี่ยังโบนะครับ โอกาสลงเนี่ยอย่างเยอะนะครับแนวรับแรกก็คือ3บาทผมว่าน่าจะเอาไม่อยู่นะครับ ก็คือ ตามเส้นนะแนวรับก็คือ3บาท41น่าจะเอาไม่อยู่นะครับแนวรับถัดไปคือ2บาท2บาทนี้ก็ ผมมองว่าน่าจะเอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็น่าจะเอาอยู่แถวๆนี้ครับบาทกว่านะครับเส้นสีม่วงนะครับ เพราะฉะนั้น ผมมองว่ามันลงได้เยอะนะครับหุ้นตัวนี้ให้ระมัดระวังนะครับ indicator เองถ้าเป็นผมผมหนีนะครับผมไม่เข้านะครับเป็นจังหวะขาย นะครับนี่คือสัญญาณขายนะครับปักลงอย่างนี้นะครับ มันไม่ได้เป็นสัญญาณซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านต้องใช้ความระมัดระวังกับหุ้นตัวนี้นะครับ โอเคครับนี่ก็คือ KWM นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ